วันนี้ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าศักยภาพในการรองรับจะเป็นจุดเชื่อมต่อของเศรษฐกิจระดับภูมิภาคอาเซียนจะเดินไปในทิศทางไหนในปีที่แปดและต่อไปติดตามรายงานพิเศษครับ
สนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินแห่งความภาคภูมิใจของคนไทย จะทำหน้าที่ประตูบ้านรองรับผู้โดยสารชาวไทยและต่างชาติ ที่เดินทางเยือนไทยครบ เจ็ด ปี ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ตลอด เจ็ด ปีที่ผ่านมา สนามบินสุวรรณภูมิ มีผู้ใช้บริการมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากการขยายตัวของภาคธุรกิจและการท่องเที่ยวของประเทศ จากการสำรวจความพึงพอใจในการใช้บริการของผู้โดยสาร ทั้งชาวไทยและต่างชาติพบว่า ส่วนใหญ่ค่อนข้างพอใจในบริการ แต่ก็ยังมีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจที่สามารถนำกลับไปพัฒนาบริการให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น
อยากจะพัฒนาในส่วนของ ที่นั่งรอหรือว่าความปลอดภัยในเรื่อง ข้าวของทรัพย์สินนะคะ
The best idea is that to improve the service for the for for, for the uh, passenger much more on the highest quality.
ปัจจุบันผู้โดยสารที่เดินทางผ่านสนามบินแห่งนี้มีมากกว่าปีละ ห้าสิบ ล้านคน ซึ่งมากกว่าขีดความสามารถในการรองรับที่ประเมินไว้ สี่สิบห้า ล้านคนแล้ว ดังนั้นการเร่งโครงการพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิในเฟส สอง จึงเป็นเรื่องเร่งด่วน
และจุดที่คุณผู้ชมกำลังเห็นว่ามีการก่อสร้างอยู่ทางด้านขวามือของดิฉันนะคะ ก็คือการก่อสร้างอาคารปฏิบัติการและระบบลำเลียงกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟสสองค่ะ
อาคารปฏิบัติการและระบบลำเลียงกระเป๋าสัมภาระผู้โดยสารเปลี่ยนเที่ยวบิน ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการบริหารจัดการสัมภาระขาออกของผู้โดยสารให้รวดเร็วมากขึ้น ล่าสุดโครงการนี้คืบหน้าแล้วกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อโครงการแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมปีหน้า อาคารนี้จะรองรับการขนถ่ายกระเป๋าของผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องได้เกือบ สี่พัน ใบต่อชั่วโมง ขณะที่บริเวณด้านล่างของอาคารจะมีการขุดอุโมงค์รถไฟฟ้าขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ เพื่อเชื่อมต่อกับอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง ซึ่งกำลังจะถูกสร้างขึ้นบริเวณที่ว่างขนาด สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร สำหรับรองรับเครื่องบินขนาดกลางและขนาดใหญ่อีก ยี่สิบแปด หลุมจอด นอกจากนี้ยังมีการขยายอาคารผู้โดยสารทางด้านทิศตะวันออก อาคารสำนักงานสายการบินและที่จอดรถเพิ่มขึ้น ซึ่งทั้งหมดเป็นโครงการที่จะถูกก่อสร้างขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้ และมีกำหนดแล้วเสร็จในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
คืออีกสามปีข้างหน้าเนี่ยปีในภายในปีหกสิบเนี่ยนะคะเอ่อจะมีการรองรับผู้โดยสาร ถ้าขยายไปถึงเฟสนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วไปได้ที่หกสิบล้านคน และในขณะที่ ไม่เราไม่ได้รอให้เสร็จหกสิบล้านคนแล้วตรงนั้นนะคะในระหว่างที่ดำเนินการไปพอปีหกสิบเนี่ยก็จะเริ่มต้น โครงการสำหรับที่จะต่อไปในอนาคตอีกก็จะต่อจาก satellite เนี่ยจะมีอาคารผู้โดยสารอีกทางด้านใต้สุดลงไปอีกอันนั้นก็จะรองรับไปได้ถึงเจ็ดสิบห้าล้านคน
ทั้งนี้ระหว่างการพัฒนาโครงการในเฟส สอง ที่ต้องใช้เวลาถึง สาม ปี แต่จำนวนผู้โดยสารยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้สุวรรณภูมิต้องเร่งบริหารจัดการพื้นที่เพื่อให้สามารถรองรับคนได้มากขึ้น ด้วยการย้ายเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วโดยสารที่อยู่ด้านหน้าอาคารขึ้นไปที่ชั้น หก ซึ่งจะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยของอาคารผู้โดยสารได้อีก หนึ่งพัน ตารางเมตร และที่สำคัญคือการสร้างรันเวย์สำรองฉุกเฉินยาว สองพันสามร้อย เมตร ในพื้นที่ที่จะใช้ในการก่อสร้างรันเวย์ที่ สาม ที่อยู่ระหว่างการศึกษาผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม เพื่อใช้รองรับเที่ยวบินกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ไม่ให้เกิดปัญหาความล่าช้า ซึ่งท่าอากาศยานไทยตั้งเป้าว่า เมื่อการพัฒนาสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้ว จะทำให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก้าวขึ้นจากอันดับ สิบ ไปสู่อันดับ ห้า ของโลกได้ในอนาคต บุญเสริมทองกรถ่ายภาพ ชมพูนุช ภัทรคจี เจาะโลกเศรษฐกิจ รายงาน